สวัสดีตอนเย็นนะครับคลิปนี้คือช่วงระหว่างตอนเย็น6 โมงจะ6 โมงแล้ววันนั้นมาดูคลิป หน้าบ้านผมเนี่ยอีกหลังนึงว่ามีการปลูกผักมีอะไรมั่งนะมีแปลงผักอะไรมั่งเดี๋ยวให้กลับกล้องก่อน นี่เพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าเพาะมะเขือนะครับผม เดี๋ยวก็จะขยายปลูกต่อนะครับ บริเวณหน้าบ้านก็จะมี หย่อมผักบุ้งอยู่นะ ข้างๆก็จะเป็นพวก อะไรนะผักบุ้งผักอะไรนะบวบงูตรงนั้นนะ นี่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น เพาะกล้าพริกเพื่อนๆนะก็ยังไม่ได้ไปปลูกนะกำลังเพาะตั้งเพาะพริกอยู่ ตอนนี้มันฝนทิ้งช่วงนะทิ้งช่วงมา4 วันนี้ไม่ตกนะ อันนี้ควรทำค้างนี่ค้างทำผักอยู่นะเพื่อนนะ อันนี้ผมลงเมล็ดพันธุ์มาแล้วเป็นเมล็ดพันธุ์บวบงูนะครับเพื่อนนะ เมล็ดพันธุ์บวบงูก็ลงไปแล้ว อันนี้ มุงดินมาเป็นปีแล้วนะเพื่อนทิ้งไว้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะเนี่ยนะก็เลยพร้อมเพรียงแล้วหน้าฝนก็เลย ทำการเพาะนะ ดินปรุงได้ที่แล้วตอนนี้ก็หว่านเมล็ด เป็นบวบงูเป็นมาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นมะเขือที่มันเมื่อของปีที่แล้วนะมะเขือนะต้นมะเขือที่มันยังหลงเหลืออยู่นะเหมือนนะ กินไม่ทันก็เน่าใช่ไหม อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวเหมือนนะ ก็มี ปลูกแฟงนะปลูกแฟงปลูกฟักเนี่ยนะ ก็รอให้เขาเลยนะ ปลูกแฟงทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นโอ่งเก็บน้ำนะครับ ปลูกกล้วยไว้ร่มเงามั่งนิดหน่อย อันนี้มันดูตรงส่วนตรงนี้ แล้วก็เป็นมะเขือเป็นผลเป็นผักที่เราได้กินหมดเพื่อไม่ต้องซื้อนะ นี่ เห็นไหมตรงนี้ ปืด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 เห็นไหม บริเวณก็ตรงนี้หน้าบ้านก็จะเป็นถนนนะเพื่อน ปลูกรอบบ้านนะ ตรง หน้าบ้านนะ ปลูกผสมที่อย่าง เล็กอย่างน้อยนะ หน้าบ้านก็เลยให้เป็นฉากกันกัดคนกันลมเหมือนกันเพื่อนนะไอ้ร่องนี้ก็ปลูกอะไรมั่งร่องนี้ก็ดูเนี่ย ผักบุ้งอะไรพวกนี้ปลูกดีหมดแล้วอันนี้ก็มีส่วนของที่เป็น ไอ้ถั่วงอกนะ ไม่ใช่ถั่วงอกดิ ถั่วฝักยาว พูดผิด ก็ต้องล้อมอย่างเงี้ยไก่มันเขี่ยมันเบิ่นนะ ก็จะตัวลองหน้าบ้านนะโอ้หน้าบ้านนะ นี่เห็นไหมไม่ใช่เป็นม่าน บังฉากก็ได้เลยมัน อ่ะเราให้ทั่วแล้วกัน เห็นไหมเพื่อนโตขึ้นเรื่อยๆนะมะเขือใช่ไหม แต่ยังไม่ออกดอกนะ เห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหม ส่วนตัวนี้เห็นไหม เป็นไงวิวัฒนาการของการเติบโตของ ถั่วฝักยาวเป็นไงเลยแล้วเพื่อนเลยค้างแล้วนะเนี่ยนะเห็นไหมเลยแล้วนี่ เริ่มเลยแล้วเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วไหม ฝนมันตกมา3 วันแล้วเพื่อนก็เลยเริ่ม มันแห้งอยู่แต่ว่าดินใต้ดินก็ยังชื้นอยู่ เห็นไหม ไม่ต้องกลัวว่าไก่จะเขี่ยเพื่อนเพราะเราทำอันเนี้ยล้อมไว้นะล้อมไว้กันถ้าไม่กันก็คือเขี่ยหักหมดไก่ตรงนี้ไหม ก็ไม้ปักล้อมไว้นะ ค้างเขาก็เริ่มเลยเริ่มอะไรแล้ว ตอนนี้มันยังไม่มีเพี้ยมากวนเพื่อน ถ้าเพี้ยกวนเราก็ต้องจัดการเพี้ยตั้งแต่เริ่มแรกนะถ้าไม่จัดการเพี้ยมันก็จะลามทุ่งเลยเพื่อนๆนะโอเคตัวนี้ช่วงนี้ไม่มีมดแดงมากวน ถ้ามดแดงมากวนด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพื่อนๆนะเราต้องการให้เกษตรอินทรีย์นะ อาจจะพยายามไม่ใช้สารเคมีนะแต่ถ้ามันรุนแรงกันไปก็คงต้องใช้มั่งเพื่อนๆนะ น้ำหมัก ควรมาก็คงเอาไม่อยู่นะ เห็นไหมเพื่อน ดูบรรยากาศบนท้องฟ้าดิเนี่ยตรงนี้ก็เป็น มะละกอข้างบ้านนะ อันนี้ก็เป็น ต้นมะกรูดใบมะกรูดนะ นี่ก็รู้สึกว่ามะเขือจะออกลูกแล้วมั้งออกดอกมานะ นี่ไหมดอกไหม อันนี้จะเป็นพวกแปลงผักที่ผมปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนใบก็จะงามจะเป็นใบคำปูนะเพื่อนนะ มีดอกแล้วเพื่อนนะ ใครมีพื้นที่ก็ปลูกนะครับเพื่อนนะ ผมให้พื้นที่ว่างนะตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำนะเพื่อนนะตรงนี้ผมก็ทำให้มันสูงขึ้นทำบล็อกไว้ ก็ปลูกดูระยะยาวแล้วกันเนาะ ดูระยะยาวแล้วกันว่ามีอะไรมั่งเนี่ย ปลูกข้างบ้านเพื่อนๆนะเนี่ยนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็นี่ถั่วฝักยาวเห็นไหมเลยแล้วทำงานแล้ว ต่อมาทำงานแทนเราแล้วนะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นบล็อกเหมือนกันนะเนี่ยข้างๆมันบล็อกเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่เพราะว่ามันเป็นต้นพริกไอ้ส่วนของแปลงพริกเก่าๆนะเนี่ยนะก็ยังไม่ได้เคลียร์ก็เสียดายต้นนี้เนี่ยมะเขือเปราะเนี่ยนะ ต้นใหญ่ใช่ไหม ตรงเนี้ย โอเคเพื่อนๆดูท้องฟ้าเป็นไงมั่ง ไม่มีฟ้าไม่มีเมฆไม่มีฝนนะครับผมก็คงจะไม่ตกคืนนี้ครับผมโอเคเพื่อนแค่นี้กันแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ